มาแล้วทุกคน โมซาพี่เองนะไปเปลี่ยนชื่อมาสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน พี่โอกิริเล่นไหมพี่โอกิริ
พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออะพูดคุยกับใครว่านั่น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
คุยกับแม่
สวัสดีครับ
สไตล์
บอกแม่เอาโค้กด้วยเอาน้ำโค้ก
What a view!
ทำไมได้ยินด้วยเหรอไปคุยข้างนอกนี่นะ
Wish I could freeze time!
ออกไปคุยข้างนอกนู้นได้ยินด้วยเหรอ
Tung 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 sahur.
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ออกไปคุยตั้งไกลยังจะได้ยินอีก หูดีจริงๆพี่แตงนี่
ได้ปืนแล้ว
แตงหูดีนะครับทุกคน
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดหนูเจอพี่แล้วในเกมอะ
ก็ผมแอดไปแล้วไง
ขอของหน่อย
พี่รับแอดเรียงอ่ะ พี่รับแอดหรือยัง รถไฟมาแล้วทุกคนไปขึ้นรถไฟ รถไฟกี่นาทีเนี่ย
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดเคเดี่ยวไปรับแอดเป๊บนึง พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออะพูดวันนี้มารัวใจ
นี่มันรัวใจเหรอ ไป ขึ้นรถไฟทุกคน ขึ้นรถไฟ
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
ใครยิงอ่ะ ใครยิงวะเฮ้ย ใครยิงวะ เฮ้ย เฮ้ยเข้ารถไฟพอดีเลยตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนระเบิดตายไปซะละ สกา3ทุกคน แต่ว่าเราเล่น AK ดีกว่า โหมี3ตัวเลยทุกคน
ขอบคุณนะ
โอ้โห3ตัวต่อ1ตัว เจอแล้วมันอยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะหลังหินเหรออ๋อนี่มันอยู่นี่เลย กลางถนนเลยมันอยู่กลางถนนเลยเจอกูแน่
พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออะพูด13มันไม่แฟร์
Double kill.
อุ้ยใครรอบทำร้ายใครรอบทำร้ายนี่รอบทำร้ายเหรอรอบทำร้ายเหรอ
Triple kill.
รอบทำร้ายพี่เหรอไอ้น้อง13ไม่แฟร์ใช่ไหม โอ้ยผมเข้าตามองไม่เห็นใครเลยเนี่ย ทุกคน ใครส่งนูยู universe มา5ลูกเดี๋ยวผมโกนหัวนะทุกคน ผมต้องการ universe 5ลูกนะทุกคนเดี๋ยวผมโกนหัวให้เลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไลฟ์สดโกนหัวให้เลย โอเคว่าทุกคน universe 5ลูกนะ
พี่โอกุรีเคฟพูดพี่นัทลดอีโก้บ้างก็ดีนะ
ฮะเรือลิโก้เหรอ นี่เป็นไง ผมตึงอ่ะพี่โอกิริผมไม่รู้ผมจะทำยังไงอ่ะก็มันตึงจริงนะพี่โอกิริดูสิ
Quadra kill.
เห็นปะ เมื่อกี้กระโดดปุ๊บเข้าหัวปั๊บเลยโหดเกิน เอ้าพี่เกลล่วงไปแล้ว พี่เกลล่วงเป็นลูกมะม่วงแล้ว พันยาก่อน
พี่แสงคำพูดร้านเมื่อกี้
อะไรร้านเมื่อกี้มีคนมาข้างหน้า เจ้า
Dominating.
ไปชุบพี่เกลก่อนแป๊บนึง ผมเข้าตาทุกคน
ชุบให้ครับ
ผมเข้าตา พี่โอกิริเล่นไหมพี่โอกิริ สวัสดีครับพี่พานุ พี่โอกิริเล่นบอ
พี่โอกุรีเคฟพูดอย่าเพิ่งดีกว่า
อย่าเพิ่งดีกว่าเหรอ เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งเร็วมากเลยทุกคน เฮ้ยใครยิงวะ เกาะหายไปเลยอะ
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดรับแอดยังไงพี่บอกหน่อย
อุ้ยหลายทางเลยหลายทางเลยทีนี้ อุ้ย หลายตัวเลยนี่ หลายตัวเลยนี่ทำไงนี่ เฮ้ยสับสนสับสน
พี่โอกุรีเคฟพูดวิธีรับแอดกดไปที่รับแอดแล้วก็รับแอด
ใส่หูฟังผิดข้างด้วยปัญหา
ระวังด้วย
เยอะเยอะตรงนี้เยอะจัดเจอแล้วอยู่ในตู้ชุบมันอยู่ในตู้ชุบ ทำไงดีอ่ะมันอยู่ในตู้ชุบอ่ะ แล้วมันตายยังไงหลังฟางอ่ะมันดาวไปแล้วมันตายยังเนี่ย
พี่แสงคำพูดดันเข้าไปเลยเดี๋ยวช่วยครบ
ดาวดาวดาว หมดหรือยังอ่ะสองตัวแล้ว หมดยังวะ
ไปตรงนั้น
หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ โอ้ยเจอแล้ว
ช่วยด้วย
Unstoppable!
หลังต้นไม้อ่ะตายแล้วเหรอ มีอีกเหรอ
พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออะพูดกินลำไยดีกว่า
โอเคกินลำไยก่อนเลยพี่แตง มันอยู่ไหนแล้วอ่ะหลังต้นไม้อยู่เหรอ หรือว่าตายแล้ว ตายแล้วเหรอหลังต้นไม้ ตายแล้วนี่นะ
พี่แสงคำพูดหลังต้นไม้ตายแล้ว
โอเคพี่โอเค
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดรับแอดตรงไหน พี่แฮกทีไคอิงโฟอาเอกนี่พูดไม่วาดรูปหรอ
ไปตรงนั้น
วาดครับวาดครับเดี๋ยววาดรูปพี่ตอนประมาณ1 ทุ่มเฮ้ยเจอที่ชุบที่ชุบที่ชุบ
พบศัตรูแล้ว
ที่ชุบอะ
ไปตรงนั้น
ล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลย ล้อมมันเลยล้อมมันเลยที่ชุบอะ โอ้ยมันชุบเพื่อนเสร็จแล้วน่ะไม่ทันแล้ว เอาพี่ มันชุบเพื่อนเสร็จแล้ว
Rampage! ขอของหน่อย Killing spree!
มีไหมเพื่อนไปไหนแล้ว
ขอของหน่อย
วาดรูปประมาณ1 ทุ่มครับผม มาเจอกันได้ตอน1 ทุ่มนะวาดรูป
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดรับแอดตรงไหน
พี่แตงพี่แตงสอนหน่อยพี่แตง
พี่แฮกทีไคอิงโฟอาเอกนี่พูดรัดได้เชยเลย
ศัตรูแล้ว
รัดได้เฉยเลย
ไปตรงนั้น
รัดได้เฉยเลยคืออะไรพี่ พี่แตงสอนหน่อยพี่โอกุรุก็ได้พี่โอกุรุพี่โอกุริ พี่โอกุริสอนหน่อย
Team Wipeout.
พี่แฮกทีไคอิงโฟอาเอกนี่พูดรัดคิว 5555
อ๋อแล้วคิว พี่โอกิริสอนหน่อยสอนหน่อย สอนพี่เขาหน่อยอ่ะ พี่อะไรอ่ะพี่ปุยฝ้ายอ่ะ พี่แตงก็ได้พี่โอกูรุโอกุริก็ได้สอนหน่อยนะ มี8คนเหมือนเดิมแล้ว
พี่แสงคำพูดเดี๋ยวรับไอดีพี่สาวหน่อยได้ไหม
ได้ครับ รับทุกคนนะแอดมาเถอะ รับหมดอะถ้าเพื่อนไม่เต็มอะ ถ้ายังเติมอันนี้อยู่ เฮ้ยถ้ามันยังเป็น VIP 7อยู่มันได้เพิ่มเพื่อนอีก100คนนะ โอ้เกาะจะแตกด้วย เกาะจะแตกแล้วอ่ะ เหลือ4ตัวเหมือนเดิมเลยอะ ตรงไหนอะ4ตัว
ของอยู่นี่
เจอละ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ใช่หรือเปล่าวะน่ะ บนหลังคาหลังคาบ้านดำ หลังคาบ้านดำพี่หลังคาบ้านดำมันบินมามันบินมาเมื่อกี้ มันบินหมาบ้านดำมา
พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออัพพูดทักมาเดี๋ยวบอกปุยฝ้าย
พบศัตรูแล้ว
หลังคาบ้านดำอะโคตรเจ็บ โคตรเจ็บอะจริง
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดบิน
หลังคาบ้านดำบนหัวพี่แอมบนหัว
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดเค
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
บนหัวพี่แอมบนหัวบนหัวพี่แอมเลย ทำไมตรงทำไมหินนี้มันโดดขึ้นไม่ได้ยากจังวะ ผมว่ามันอยู่ เฮ้ยพี่เกลโดนตรงไหนอะ ดาวดาวดาว
Killing spree.
เย่